นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะมาทำการยกยอดผ่าอันเนี้ยหน่ออันเนี้ย ออริกอซัมปะอะไรซ้ำๆนี่แหละ ซ้ำๆกันอะ อันนี้มีน้องๆใจดีเนาะ เอามาแบ่งให้ยายพินทำพันธุ์จ้ะ เอามาขายให้ยายพินนั่นแหละ บอกสงสารยาย ช่วงนี้เห็นยายจ๋องๆ ก็เลยเอามาให้ยายขยายพันธุ์ ยายจะได้มีไม้ขยายพันธุ์ขาย แต่ต้นนี้ยังพอมีราคาอยู่นะจ๊ะ ต้นละ100 200จ้ะ แต่ถ้าทำเป็นกอใหญ่ๆจะสวยมากเลยนะ จำชื่อไม่ได้แล้วอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จจะไปหาว่าชื่ออะไรเนี่ย อันนี้คือปลายยอดสุดนะ เขาทิ้งใบไง มันแล้งนะ ช่วงนั้นมันแล้ง เขาก็เลยแตกหน่อออกมาดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋า จำได้ว่าคราวที่แล้วซื้อมาอยู่ใบละ1,500จ้า มันต้องจัดการหรือเปล่าลูก ป้าเอาไว้นั่นไม่ให้แล้วนะลูก ที่จับปลาไหลอ่ะ ที่หนูโทษว่าป้าขโมยของหนูมาลูก ดูตาแตกเนี่ย อย่างเงี้ยเป็นนะเนี่ย เป็นนะจ๊ะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพี่ โอ้โห โอ้รอดไป <laughs> ร้องโอ้โอ้โหนึกว่าโดนเนี่ยเห็นไหมยอดละสองหน่อสองหน่อ อันนี้จะเป็นไม้ใบใหญ่จะเรื่องเทิงเลยนะ อันนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวหาชื่อได้แล้วจะมาบอกเนี่ยไอตัวนี้แพงกว่าหลังใบมันจะเป็นสีชมพูจ้ะ เดี๋ยวจะไปหาชื่อก่อน กลิ่นมันเหมือนขมิ้นกลิ่นขิงกลิ่นขมิ้นกลิ่นอะไรอะจ้ะหอมดิ ช่วงนี้ไม้ขายดีนะจ๊ะ เด็กๆทั้งหลายไม้ขายดีมากจ้ะยายพินขอบอกเลยว่าไม้ขายดีมาก มีอะไรก็ขายออกได้หมดนะ มาไงลูก อยู่เฉยๆก็ลูกเดี๋ยวยายทำงานก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัดแบ่งแบบนี้ใครสนใจก็ทักมานะจ๊ะ ใครสนใจก็ทักมานะจ๊ะ100 บาทรวมส่งจ้ะ ถูกมากเลยเนี่ย ข้อหนึ่งมี2ยอดเลยนะ100 บาทรวมส่งจ้ะ อะไรก็ไม่รู้ซ้ำๆนี่แหละ เดี๋ยวขอยายพินแบ่งก่อนนะ อันนี้มีหวยนี่มีตั้ง4ยอด แบ่งยังไงดี นี่จ้ะถอยลูกถอยถอย1 2 3 4อันนี้มีตั้ง4ยอด ถ้าใครสนใจก็ทักมานะ โอ้ยห้ายอดหูโดนยอดนี้หักเลยเสียดายเนี่ยเอาเก็บเลยค่ะ โดนหักเสียยอดหนึ่งละ ยังไงดีแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เจ๊ต้นไม้เนี่ยถ้าเราตัดเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะ เราไม่ต้องไปห่วงเลยนะรากเก่าเนี่ยรากเก่าเนี่ยพอถึงเราปลูกได้รากก็เน่าแต่เราตัดรากทิ้งไปเลยจ้ะแบบเนี้ย มันเป็นภาระด้วยนะจ๊ะ แค่นี้พอแล้วเนาะ ถ้าอันนี้150 บาทรวมส่งจะมีเยอะมีตั้ง3หน่อเอาหักไปหน่อหนึ่งละ ส่งทั้งอย่างนี้นะถ้าใส่ดินแล้วขอเพิ่มค่าส่งนะ ต้องบอกก่อน ถ้าชำแล้วเป็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวโอ้ส่ง ลาเต้อย่าคุยต้นไม้ยายหักนะลูก แต่เนี้ยใบใหญ่นี่เลยนะยายพินเคยมีช่วงที่ว่ายังไม่โดนแรงใบยาวอย่างนี้เลยนะใหญ่มากจ้ะ ใหญ่จริงๆ ชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ไม่ต้องขายเลยเก็บไปเลย เนี่ยว่าไป เดี๋ยวเราให้แห้งก่อนแล้วก็จะไปปลูก โอเคจำ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ เห็นหน้าเปล่าก็ไม่รู้ทำคลิปอยากโอ้ย ทำเองถ่ายเอง แล้วตัดข้ออะไรอีก <laughs> ฝนมามันต้องตัดจ้ะ เพราะฝนมาเราต้องตัดนะถ้าเราไม่ตัดเราก็ไม่มีของขายจ้ะ ถ้าฝนมาแล้วเราไม่ตัดเราก็ไม่มีอาชีพจ้ะของเราก็ไม่มีขายไม่มีขายเราก็ไม่มีทุนไปทำอะไรไปต่อไม่ได้นะจ๊ะ ตัดอะไรอีกดีพ่อจ๋าแม่จ๋าแนะนำมาสิว่าให้ยายพินตัดอะไรอีก เมื่อวันก่อนก็ตัดโชคเก้าชั้นไปอยู่ โหจะบอกว่าโชคเก้าชั้นนะตอนที่ว่าอยู่ในต้นน่ะสวยพอประมาณนะแต่พอเราตัดแล้วนะมันจะสวยมากเลยเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยโคตรสวยเลย เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเตรียมมีดก่อน มีดไปตัดอะไรดี ไม่ได้พาเพื่อนๆไปเดินลุยสวนตัดอะไรต่ออะไรมาหลายนานแล้วเนาะ นานไหมอะไรเนี่ย ตอนนี้สวนยายพินเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ยเดี๋ยวจะรื้อต้นนี้มาตัดอีกเนี่ย ในเมื่อไม่ออกหน่อออกดอกเนี่ยโหราเนี่ย เพราะเธอในเมื่อเธอไม่ออกดอกออกหน่อฉันก็ต้องตัดเธอนะฉันบอกเลยนะ เนี่ยเพราะเธอขยายพันธุ์ไม่ได้หน่อเธอก็ไม่ออกแตกเธอก็ไม่แตก ดอกเธอก็ไม่มี ก็คงต้อง ยกยอดกัน <laughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิป โอ้ยจะล้ม ดูเนี่ย พามาดูโชคเก้าชั้นยายพินนะ ที่ยกยอดไปอ่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ดูบอนสีเนี่ย สวยมากเลย ถอนหญ้ายังไม่เสร็จ หญ้ามันเยอะ เยอะมากเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย ดูสีเนี่ย สวยจริงจ้ะอันนี้มีสองยอดนะ สวยมากเลยเห็นไหม ถึงบอกว่าโชคเก้าชั้นน่ะ ถ้าต้นเดิมนะสวยแค่นี้แล้วนะ พอเราไปตัดยอดนะ ยอดมันจะทำให้สวยกว่าเยอะจ้ะ ร้อนมากเลยนะเนี่ย พาไปยกยอดอะไรจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าใครอยากดูยอดอะไรล่ะ เดี๋ยวยายพินยกให้ดู กระดาษด่างเนี่ย ถึงต้นจะแห้งจะโทรมไปนะ พอได้น้ำไม่ได้ปุ๋ยมาเขาก็แตกมากเลย กระดาษด่างนี่ไอ้เนี่ย หูช้างเนี่ย เป็นไม้ที่เป็นอมตะจ้ะเนี่ยดูเนี่ย หูช้างด่างขาวเนี่ย เห็นไหม สวยงามมากเลย นี่ยายพินปลูกด่างขาวก็ด่างเหลืองไปด่างเหลืองนี่พอเจอแกนหน่อยไม่ด่างเลย แต่ด่างขาวเนี่ย แต่พอร้อนจัดปุ๊บเขาจะเผือกเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า พอเผือกแล้วก็จะเสียชีวิตเลยยายพินนะโอ้โห ช้างเน่าซะเยอะเลย หมดแรงเลยนะยายพินน่ะ ไม้มันเสียเยอะอะ เนี่ยดูเนี่ย ขึ้นมาก็เผือกแบบเนี้ย อากาศมันร้อนจัดอะ อากาศร้อนทำให้ไม้เผือกจ้ะ อันนี้ออดิบไอ้นี่ ออดิบด่างวากิว อันนี้มันเจอแดดก็ทำให้ใบเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่กลายพันธุ์นะจ๊ะ อย่าไปขายในราคาที่กลายพันธุ์นะ เพราะว่าน้องไม่สมบูรณ์นะ แต่ความจริงน้องเป็นด่างวากิวจ้ะ เดี๋ยวจะโอ้โหยายพินเอามาขายไม้ราคาไม้แปลกไม้แผงไม่ใช่นะ ไม้เป็นโรคจ้ะ ไม้เป็นโรค โอ้ร้อนมากเลย พาไปอวดอะไรดี เวลาไม่มีไปเที่ยวนานจัดดู หุบเขาพังเหย มีแต่บอนทั้งนั้นเลยเต็มไปหมดเลย หุบเขาพังเหย ดูจันประกายดาวยายพินแตกนะ แตกขี้แตกที่แตนเลย พามาอวดเฉยๆ ว่ามันมีความสุขจริงๆโอ้โหจันประกายดาว ธรรมดามันมีหลังคาตรงนี้ใช่ไหมล่ะน้องมารื้อหลังคายายพินก็เลยไม่ได้ออกมาดูใบไหม้หมดเลย ต้องรื้อเลยนะเนี่ย ต้องรื้อแล้วทำใหม่ แล้วก่อนพรุ่งนี้ก่อน หุบเขาพังเหย เดี๋ยวพาไปดูอะไรอีก ชอบพาชมสวนนะ เพราะว่ามีแฟนคลับหลายๆคนนะชอบให้ยายพินพาเดินชมสวน แล้วยายพินก็มีความสุขด้วยจ้ะ โอ้โห ช่างก่อสร้างมาทำบ้านน้องชายไปดูเนี่ย พร้อมไม่นี่เลยพร้อมแทงเลยหงายตะปูไว้ ฟังไว้ก่อน หงายตะปูรอเหยื่อเลย โห มันอะไรกันล่ะเนี่ย ดูเนี่ย ต้นนี้มันอะไรกันล่ะเนี่ยโห หุบเขาพังเหยของยายพินอย่างกับไอ้นี่เนี่ย อ๋อ นพเก้า ดูเนี่ย หุบเขาพังเหย มันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้พูดเล่นไปงั้นน่ะ ไม่มีชื่อหรอกนะ อะไรนี่หนุมานหักดาบหายไปตั้งนานนึกว่าหายไปไหนอยู่นี่เอง ต้องมารื้อซะหน่อยพรุ่งนี้ บอนหลายๆตัวของยายพินที่หายไปยังไม่รู้หายไปไหนเนี่ยวันนั้นยกไว้ต้นหนึ่งนะบุษราคัมเนี่ย สบายดีบอ สบายดีบอสบายดีนะ เกี่ยวนิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวพาออกข้างนอกแล้วเนาะร้อน หุบเขาปั้นยายพิน <laughs> อีนี้ยายพินยังแคะกินได้อีกนานนะเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าตามภาษาไม่มีเงินใช้ก็มาขุดขุดแล้วก็ปลูกได้อยู่ พอได้เงินใช้อยู่ พอได้มีเงินซื้อข้าวกินอยู่นะ เตียนละ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโอ้โห มองเห็นตู้บอนเจ้าของแล้วอยากจี้ร้องไห้ เอามา รู้แล้วเราว่าจะทำอะไร ต้นเนี้ย เพราะว่าเอาไว้ก็ไม่ด้านนะดื้อจังเลยเราอะ ไม่ออกหน่อนะให้โอกาสดีกว่า รออีก3 เดือนถ้าไม่แทงหน่อนะ2 เดือนนะให้โอกาสอีก2 เดือน ถ้าไม่แทงหน่อนะ คือไอ้นี่นะจ๊ะ คือยกยอดนะ ให้โอกาสไหม หรือว่ายกเลย เนี่ยดูโอ้โห เพราะว่า รู้แล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่ยอมโตอ่ะ เนี่ย เราจะเน่าอย่างเดียวอ่ะ ลอกกลับทิ้งก่อน เราไม่ยอมโตเราจะขอตายอย่างเดียวยายพินก็แย่สิครับแบบเนี้ยแล้วอันนี้ White อะไรนะเดี๋ยวก่อน White Princess White Princess White Princess นี่ไง อันนี้ก็ตัดได้นะสวยนะเนี่ยมีขีบชมพูขีบขาวสวยมากเลย อันนี้ลุงบันเทิง ลุงบันเทิงคำน้อยให้มาวันนั้นซื้อไม้ลุงบันเทิงเป็นหมื่นเลยลุงบันเทิงเลยให้มา ให้เอามาตัดเอายายพินก็ไม่ได้ตัดเนาะ มาตัดซะหน่อยสิ มันมี Pink Princess White Princess อันนี้มันจะเป็นสีขาวสีชมพูจ้ะสวยเนี่ยลุงให้มาเอาตัดซะหน่อยนะ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะทำงานก่อนดีกว่างานเยอะ เนาะ ถ้ามัวแต่ถ่ายคลิปเดี๋ยวไม่ได้งานจ้ะ ตัดเลยนะ เพราะอันนี้ลุงให้มาอยู่มีสองยอดเนาะ ตัดเลย เห็นไหม ตัดสองยอดเลย เพราะว่าอันนี้ลุงบันเทิงให้มาอยู่ลุงบันเทิงคำน้อย White Princess ได้ละสองยอดเดี๋ยวทาปูแดงก่อนสวย ไม่ค่อยมีใครเอามาขายนะส่วนใหญ่จะขายแต่ pink จ้ะ white ไม่ค่อยมีใครขาย อันนี้จะเป็นสีขาวลายขาวลายชมพูนะลุงบอก ลุงให้มาอยู่ ลุงให้เอามาทำทุน ลุงบอกว่ายายพินผมให้ยายพินเอาไปทำทุน เดี๋ยววันอาทิตย์จะเจอกันว่าจะไปงานประกวดต้นไม้ที่สิงห์บุรีอยู่ อึ๊บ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  ถ้ายังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ